สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับในการใช้งานหรือว่าการแนะนำ เกี่ยวกับของทีวีในระบบของ Android นะครับ ซึ่งก็ได้เจอปัญหานะครับหลายเคสที่ทาง ลูกค้าแล้วก็สมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับในการที่ ในทีวีนะครับที่บอกว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับคือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วแต่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานแอปได้นะครับให้เราสังเกตดูนะครับAndroid ที่เป็นเวอร์ชัน10 แล้วก็มีทำการอัปเดตในเป็น Android ในเวอร์ชันที่ 11 นะครับก็อาจจะมีปัญหาอยู่ หลากหลาย ในรูปแบบนะครับเราสังเกตดูข้างบนนะครับที่เป็นหน้าหลักหรือเป็นหน้าแอป ให้มาดูเข้าไปยังเช็คตำแหน่งที่เป็นการตั้งค่าหรือในรูปแบบของฟันเฟืองนะครับ สังเกตดูก็จะมีเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเครือข่ายก็จะระบุว่าเครือข่ายมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับก็คือเปิดใช้งานของ Wi-Fi นะครับรวมไปถึงที่เป็นเกี่ยวของ ค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับสังเกตดูค่ากำหนดอุปกรณ์ในรูปแบบที่เป็นเกี่ยวกับนะครับก็จะมีเป็นชื่ออุปกรณ์แล้วก็เป็นสถานะรวมถึงที่เป็นเวอร์ชันของ Android นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นในเวอร์ชัน10 นะครับอันนี้ทำการ อัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน11 นะครับหากใครที่ใช้เป็นในรูปแบบที่เป็นของทีวี Android ในเวอร์ชัน10 ก็สามารถที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน11 ได้นะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับบางแบรนด์บางรุ่นนะครับหรือว่า หลากหลายบางยี่ห้อนะครับอันนั้นก็ อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ปัญหาหลักๆคือที่ทางสมาชิกสอบถามกันเข้ามาคือ ให้เช็คดูนะครับในรูปแบบของที่เป็นสัญลักษณ์ในรูปแบบ Wi-Fi รวมไปถึงการตั้งค่าและการเชื่อมต่อก็คือในระบบจะบอกว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานแอปได้นะครับในตัวอย่างจะลองเข้าไปใช้งานแอปที่เป็นในรูปแบบของ YouTube นะครับเขาก็จะบอกว่าไม่สามารถเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตได้ ในตอนนี้นะครับลองมาอีกครั้งหรือเปิดการตั้งค่าในรูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ แต่อย่าลืมนะครับให้เราสังเกตดูนะครับไอ้ที่ผมแนะนำเป็น Android ในเวอร์ชัน11 เป็นของ Philips นะครับที่เป็นซีรีส์7400นะครับอันนี้มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะแยะนะครับแต่ บางรุ่นบางยี่ห้อก็อาจจะมีปัญหาที่ คล้ายๆกันนะครับก็เลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์และทำการแก้ไขนะครับสำหรับทางลูกค้าแล้วก็สมาชิกนะครับ วิธีการที่เราเช็คอันดับแรกนะครับหากบอกว่ามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานแอปได้นะครับให้เราสังเกตดูเวลานะครับเวลาที่อยู่ข้างฟันเฟืองนะครับในหน้าแรกนะครับตอนนี้เวลาจะเป็น 21.11 นนะครับคือเป็นก็ประมาณ3ทุ่มจุด11หรือเป็น12อันนี้เวลาก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปนะครับวิธีการแก้ไขนะครับก็ให้เข้าไปยังตำแหน่งที่เป็นฟันเฟืองนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาตำแหน่งที่เป็นค่ากำหนดอุปกรณ์ ให้เราสังเกตดูนะครับเลื่อนมาตำแหน่งที่เป็นวันที่และเวลานะครับ กดเข้าไป บางครั้งนะครับอาจมีการอาจจะไปรีเซ็ตเครื่องคืนค่าโรงงานหรืออาจจะเป็นใน รูปแบบการ boot reset หรือว่าในรูปแบบที่เป็นของอัปเดตเวอร์ชัน Android นะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับวันที่และเวลาอัตโนมัตินะครับ ก็จะทำการ หากเรามีการรีเซ็ตเครื่องนะครับหรือว่าการอัปเดตต่างๆนะครับในระบบอาจจะกลับมาเป็นในรูปแบบของปิดอยู่นะครับก็ให้ทำการเปิดใช้เวลาที่ระบุโดยเครือข่ายเป็นอัตโนมัตินะครับเราก็ทำการเปิดติ๊กเลยนะครับ หลังจากเราติ๊กเสร็จนะครับสังเกตดูนะครับวันที่จะเป็นออกสีเทาๆนิดหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็จะเป็นเวลาปกติในรูปแบบก็จะเป็น24ชั่วโมงนะครับหลังนั้นเราก็กลับมายังหน้าจอหลักนะครับสังเกตดูเวลาจาก21 นาฬิกาหรือประมาณ3ทุ่มนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นก็ประมาณสักช่วงนี้ก็ที่ทำคลิปก็ประมาณ15นาฬิกานะครับก็จะเป็นบ่าย3หลังนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานแอปได้ปกตินะครับปัญหานี้ก็ ตอบโจทย์สำหรับทางสมาชิกที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็มีหลากหลายท่านนะครับกับที่เจอปัญหาในรูปแบบ ทีวีขึ้นบอกเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วแต่ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานแอปได้นะครับก็ขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ติดตามผ่านทางช่องสอนใช้ง่ายกิ่งนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับรวมถึงการสอบถามวิธีการใช้งานแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆก็สามารถทักเข้าไปได้ในเพจ Facebook นะครับสอนใช้ง่ายกิ่งนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สั้นๆตอบโจทย์กับ วิธีการแก้ไขในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานแอปได้นะครับขอบคุณครับ